ลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คดีของศาลจังหวัดนนทบุรี คดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งเก้าสี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ธนาคารออมสินโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมครับ มาดูแลการขายถือบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ครับ จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมครับ มาดูแลการขายถือบัตรสีส้มหมายเลข ศูนย์สี่ห้า ครับ ทรัพย์ที่จะทำการขายการขายคือที่ดินโฉนดเลขที่ สองหกหนึ่งหกหนึ่ง ตำบลศรีกัน อำเภอดอนเมือง เนื้อที่ตามโฉนด สามสิบจุดสอง ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮ้าส์สองชั้น ส่วนต่อเติมด้านข้างเป็นห้องเก็บของและโรงจอดรถเลขทะเบียนที่ แปดทับหนึ่งศูนย์ เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองครับ
ศูนย์แปดสี่สองยืนยันกันให้ราคายกป้ายครั้งนะครับยืนยันกันให้ราคามีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสี่สองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสี่สองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับศูนย์แปดสี่สองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสามห้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งเอ่อยกป้ายกับหัวครับท่าน
เอ่อ ยกป้ายกลับหัวครับท่าน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ศูนย์แปดสี่หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับศูนย์แปดหนึ่งห้าให้ราคาเพิ่มครับศูนย์แปดสี่สองให้ราคาเพิ่มครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่ง
อย่านะคะอย่านะคะ
ศูนย์แปดหนึ่งห้าให้ราคาเพิ่มครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ
หนูเข้าใจใช่ไหม
มีท่านใดศูนย์แปดสี่หกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายนะครับศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทสองสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทสองสองล้านศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทสองสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทสอง
ยังไงอะ
ศูนย์แปดสามสองให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับถ้ามีเชิญยกป้ายเลยนะครับสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งสองล้านศูนย์แปดหนึ่งแปด
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ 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 หก เสนอราคาที่เท่าไหร่ครับ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ไอ้ยา พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย
มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้เชิญยกป้ายนะครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่ง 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 สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทสอง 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 ตอนนี้ราคาสูงสุดอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลข ศูนย์แปดหนึ่งแปด ที่ราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท มีท่านใดให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทสาม
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam
เจ้าพนักงานบังคับคดีขอแม่ขายผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์แปดหนึ่งแปด ที่ราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทโดยนี้เซ็นสัญญาครับ
w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel.